สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ งดงาม พีทแก้มบุ๋มเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช รับประทานน้ำพระพุทธมนต์มงคลชีวิตคู่ นับถอยหลังเหลือเพียงแค่1เดือนเท่านั้น ที่นักแสดงว่าที่เจ้าสาว แก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย กับพีทกันตพร หานพาณิชย์ทายาทเครืออาณาจักรบางกอกเฮลท์ฮอสพิทอลเครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์จะเกี่ยวก้อยคล้องแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์ซึ่งฤกษ์ดีทั้งสองได้วางไว้เป็นช่วงกลางเดือนพฤษภาคม สถานที่คือโรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพ ล่าสุดวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา แก้มบุ๋มพีทกันตพรได้เข้าเฝ้ารับประทานน้ำพระพุทธมนต์ณ ตำหนักอรุณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร โดยแก้มบุ๋มอยู่ในชุดไทยสวยงามสง่ามากๆ ส่วนทางด้านของพีทกันตพรสวมใส่ชุดขอเข้าเฝ้าสีขาวติดแถบคอ ต้องบอกว่าดูดีหล่อออร่ามากๆ โดยมีสองครอบครัวร่วมในพิธี และร่วมแสดงความยินดีกับลูกๆทั้งสองคน ทั้งนี้ห้องเสื้อมิลานเวดดิ้งได้ลงภาพของพีทแก้มบุ๋มในชุดไทย เพื่อเข้าเฝ้าพิธีรับพระราชทานน้ำสังสมรสจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยแก้มบุ๋มสวมชุดไทยบรมพิมาน สีออฟไวท์ขาวบริสุทธิ์ ตัดเย็บเป็นชุดไทย ทรงคอตั้ง แขนกระบอก ตามแบบพระราชนิยม บอกเลยว่าสวยงามที่สุด ถือเป็นสิริมงคลเริ่มต้นชีวิตคู่ ขอแสดงความยินดีกับแก้มบุ๋มพีทด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ